ลองชิมแล้วจะติดใจ ป๋าเทพชวนชิมของอร่อยไร่ป๋าเทพ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนักร้องมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งาม ตลกรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ได้เดินทางไปยังสวนอาหารไร่ป๋าเทพ ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบสามทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งมีป๋าเทพโพงาม ตลกรุ่นใหญ่เป็นเจ้าของ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาบรรยากาศธรรมชาติดีมากๆ มีต้นไม้โอบล้อมเย็นสบาย มีซุ้มไม้ไผ่ไว้รองรับลูกค้านั่งทานอาหาร โดยเมนูแนะนำของทางร้าน มีหมูกรอบย่างเตาถ่าน ราชาปลากระพง ปอเปี๊ยะเจ ส้มตำปลาร้ากุ้งสด และยังมีขนมเปี๊ยะขั้นเทพ รวมทั้งเมนูอาหารไทยฝรั่งอีสานอาหารป่าอีกมากมายให้บริการ ให้ลูกค้าได้เลือกทานได้ตามใจชอบ ส่วนวัตถุดิบ แม่จุ๋มภรรยาของป๋าเทพจะเป็นคนเลือกคัดสรรมาปรุงอาหารด้วยตัวเอง ซึ่งวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารจะใช้ของสดใหม่ทุกวันตามคอนเซปต์ อาหารห้าดาวกลางทุ่งบ้านนา ซึ่งลูกค้าหรือแฟนคลับป๋าเทพก็สามารถเดินชมฟาร์มโคกระบือที่ป๋าเทพไถ่ชีวิตมาเลี้ยงไว้ โดยป๋าเทพและแม่จุ๋มจะออกมาต้อนรับลูกค้าด้วยตนเองอีกด้วย